สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งสำหรับรายการหน้ากาลวันนี้นะคะ เราจะพาไปเจอกับเรื่องราวของกรุวัดราชบูรณะในแต่ละชั้นว่ามีอะไรที่น่าสนใจติดตามชมได้เลยค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจก่อนว่ากรุเนี่ยทั้ง
จำลองอย่างเหมือน
3 ชั้นขนาดไซส์เดียวกันคือ1.40 เมตรคูณ1.40 เมตร แต่ว่าความลึกเนี่ยของชั้นที่1เนี่ยจะอยู่ที่1.50 เมตรคือสูงเท่าพวกเรานี่แหละ
อ๋อประมาณนั้น
แล้วก็พอชั้นที่2เนี่ยจะสูงถึง2เมตร 75 2เมตร75แล้วก็ชั้นล่างสุดเนี่ยกรมศิลปากรขุดแต่งเองเนี่ยจะอยู่ที่1.20
ค่ะ
เมตรแต่ประเด็นคือไอ้เจ้ากรุชั้นที่2จำได้ไหมคะกรมศิลปากรลงไปแล้วก็เจอจิตรกรรมฝาผนังณวันนั้นเราก็เลยมีแนวความคิดอยากจะให้เยาวชนรุ่นหลังอย่างพวกเราหรือว่าน้องๆเล็กๆเนี่ยค่ะลงไปชมกรุถ้าสมมติว่าเราทำบันไดอย่างที่คุณลำแพงบอกอะลงไปปุ๊บเนี่ย
อืม
ไปชนชั้นที่2ปุ๊บเนี่ยผนังมันจะพังด้านหนึ่งเราก็เลยตัดสินใจเนี่ยทำลงไปที่ชั้น3ที่กรมศิลปากรขุดเองเพราะว่าไม่มีจิตรกรรมขณะที่เราผ่านชั้นที่2เนี่ยไอ้เจ้า
อืม อืม
เราจะเห็น
มุมอะค่ะผังของด้านนอกเนี่ยมันเกิดการระเบิดตัว
อืม
มุมของกูเนี่ยแล้วก็พระพิมพ์ทะลักออกมาเต็มเลยค่ะ
โอ้โห
เราก็เลยสันนิษฐานว่าถ้า1มุมมีห้องอีก3มุมที่เหลือจะมีไหม
ก็ต้องมี
ดังนั้นสำรวจต่อก็มี 4ห้องจริงๆค่ะเท่ากับมีกรุหลักชั้นที่2แล้วก็มีกรุบริวารอีก
เจาะ ค่ะ
โอ้โห
4 พระพิมพ์เริ่มมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ชั้นล่างกรมศิลปากรขุดแต่งเองไม่มีอะไรแน่ๆเพราะว่าเราเจอพระบรมสารีริกธาตุดัง
อืม
ค่ะ
นั้นเราก็เลยตั้งสมมติฐานว่าแล้วชั้นที่1ล่ะมีห้องบริวารแบบนี้ไหม
ใช่
เออ
เราก็เลยค่อยๆถอดศิลาแรงที่เป็นผนังอะค่ะ
อืม
อ่าค่ะ
ปรากฏว่าศิลาแรงฝั่งหนึ่งพังลงมาเลย
โอ้
แล้วก็เจอห้องกรุเจอจริงๆค่ะเป็นห้องบริวารเราก็เลยสันนิษฐานว่าถ้าสมมุติว่าฝั่งหนึ่งมีอีก4ฝั่งก็มีดังนั้น
อีกสี่ฝั่ง
อืม
เราก็เปิดเลยค่ะพอเปิดปุ๊บห้องจากเมตร40คูณเมตร40กว้างเกือบ4เมตร
ค่ะ
แล้วก็เจอจิตรกรรมพร้อมกับพระพิมพ์ดังนั้นตรงนี้เท่ากับเรายืนบริเวณกรุชั้นที่
เออ
ชั้นที่สอง
2 แต่เหนือศีรษะเราคือกรุชั้นที่
ค่ะ ชั้นที่หนึ่ง
อ๋อ
1นี่คือต้นแบบนะคะก็เป็นเทพชุมนุมทิศเหนือและทิศตะวันตกเนี่ยทั้งหมด13องค์ด้วยกันพอถ้าเราหันหน้าลงใต้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับ สังคมความเป็นจีนในอยุธยาค่ะ
อืม
ลองดูนะคะเขากำลัง
ใช่
อ๋อ
เหมือนกับจัดงานเลี้ยงกันอยู่เลยค่ะ
จีน
ใช่
มีชามมีโถมีอะไรแถมมีอักษรจีนที่อ่านไม่ได้แปลไม่ออกอีกต่างหากนะคะ
นั่นเลย โอ้
ทีนี้
นั่นเหมือนเขาใส่ล้อมพอกเลยอะ
ใส่หมวกค่ะหมวกทรงเตี้ยๆค่ะใช่ค่ะ
หมวก อืม
ถ้าสมมุติว่าเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นนักรบจีนเพราะว่าใส่เสื้อเกราะเนี่ยค่ะเสื้อเกราะสีแดง
โอ้อ๋ออันนี้คือ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะพี่อุ้ย
แล้วก็มีลักษณะเหมือนขนนกยาวๆเหมือนเวลาที่เราดูงิ้วตรงนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่เราสามารถอธิบายเกี่ยวกับการเข้ามา
อืม ของ
ของชาวต่างชาติ
แสดงว่าแม่นางเกื้อเนี่ยอาจจะเป็นคนจีนก็ได้ไหม
ก็มีความเป็นไปได้
เออ
นะคะจากข้อสันนิษฐาน
สันนิษฐาน อืม
นะคะแต่ว่ากรุวัดพระศรีสันเพชรกับวัดราชบูรณะค่อนข้างที่จะ
มี
อ๋อ
มีความห่างกัน
ความห่าง
ห่างกัน50 ปี
ใช่ค่ะ ถ้าวัดมหาธาตุกับราชบูรณะ50
แต่ถ้ากับพระศรีสันเพชร
พระศรีสันเพชรเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเปลี่ยนจากวังให้เป็นวัดในปี 1991 แต่ว่ายังไม่มีศาสนสถานอะไรจนถึงในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่2ถึงจะมีการสร้างห่างค่อนข้างเยอะกว่า
เพราะว่ามันก็คือพ่อกับลูก
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
พอมาณห้องนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเปลี่ยนโหมดเพราะอะไรคะที่เห็น4ตู้ตรงนี้ก็ยังอยู่ในกรุชั้นที่2ห้องแรกเมื่อกี้เนี่ยกรุชั้นที่2กรุเดียวเหมือนกัน
อืม
ห้องเชื่อมก็กรุชั้นที่2เหมือนกันดังนั้นปริมาณทองที่เราเห็นค่อนข้างเยอะนะคะ
เยอะมาก
เยอะแต่จะบอกว่าดูเยอะอย่างนี้แต่มันแค่1
อืม
ใน 3
ที่เราพบนะ
ที่คิดว่าน่าจะมี
ค่ะก็เดี๋ยวเราลองหาคำตอบใหม่ว่าจริงไหม1
อืม
ใน 3เพราะอะไรคะ
อ่า
ผนังกรุมันมานี่แล้ว
อืม
อืม
แต่ตอนก่อนจะไปดูกรุอะค่ะ4ตู้ตรงนี้ให้อะไรกับพวกเราจริงๆแล้วเราอยากจะให้เห็นนะคะว่าในสมัยอยุธยาเนี่ยเรามีความเชื่อเกี่ยวกับพุทธศาสนา
อืม
ดังนั้นในตู้พวกนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องพุทธบูชา
ค่ะ
หมดเลย
มองตู้นี้ปุ๊บรู้เลยเป็น
ใช่
ใช่
งานสถาปัตยกรรมเกี่ยวกับพุทธศาสนา
ศาสนา
ใช่เลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ด้านนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทางต้นไม้
ดอกบัว ใช่ไหม
ดอกบัวอ่า
ทางพุทธศาสนา
อืม
แต่ด้านนี้ค่ะก็โอ้โหยิ่งชัดเลยพระพุทธรูปพระ
บัวทองบัวเงิน
ใช
พิมพ์ทางพุทธศาสนาแต่ตู้ที่น่าสนใจและสนุกจริงๆต้องอยู่ตู้ด้านในนี้เลยค่ะ
่ ตู้สุดท้ายนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตู้ตรงนี้
โอ้โห
มีมากกว่าพุทธศาสนาเพราะว่าเราทำแว่นขยายเอาไว้ค่ะ
อ๋อ
3 เหรียญด้านบนเป็นเหรียญที่มีจารึกภาษาอาหรับิก2 หน้า
ใช่
หน้าหนึ่งเขียนเชนุนอาบิดีมาลิกอีกด้านก็คืออัสซุลตอนอานาดีน
อืม
เชนุนอาบิดีนเป็นสุลต่านผู้ทรงธรรม
อืม
ภาษาอาหรับิกอย่างเงี้ยบอกเลยว่ามุสลิม
ใช่
แต่ว่าคนนิยายชอบเรียกแขกเราก็เลยสนใจว่าแขกตัวนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงมุสลิมอย่างเดียวแต่หมายถึง
ใช่
อืม
พราหมณ์ฮินดูอินเดียลังกาเราก็เรียกแขกเหมือนกันนะคะส่วนด้านล่างค่ะด้านล่าง
ด้วยเหมือนกันถ้าเป็นอย่างอ่ะ จีน
จีนแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเหรียญข้างบนเนี่ยเหมือนกัน3เหรียญเลยแต่ว่าจีนเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะ
อ่า ไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเหรียญหนึ่งเขียนว่าจีนหวินมันถังขอให้เงินทองไหลมาเทมากับอีกอันคือโซ่ปีหนันซานก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเหมือนเขาหนันซาน
อ๋อ อ๋อ
แต่คำนี้เราไม่คุ้นเราคุ้นอะไรคะดูหนังจีนขออายุยืนหมื่นหมื่นปี
หมื่นหมื่นปี
นะคะ
วันสุยวันวันสุย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวหนึ่งที่สามารถที่จะเชื่อมโยงระหว่างแขกกับจีนได้คือสัตว์ตัวนี้ค่ะนี่คืออูฐค่ะ
อ๋อ
เห็นไหมคะมีอูฐ
อุดหมอบ
หมอบค่ะซึ่งอยุธยาเนี่ยไม่น่าจะมีสัตว์ประเภทนี้อยู่ในบ้านเรา
อืม ใช่ใช่
เหมือนว่าในห้องเนี้ยเก็บพวกเศษทองที่เป็นเส้นอย่างนี้ไว้เหรอคะหรือว่าจริงๆมันเป็น
อืม ทอง
ของที่อยู่ในกลุ่มเป็นแบบนี้และเรานำมาจัดแสดงให้เห็นเท่านั้นเองว่า
โอ้
อ๋อ
ค่ะตรงนี้แค่กรุชั้นที่1กับโบราณวัตถุกรุชั้นที่ 2 นะคะเดี๋ยวพอเราห้องถัดไปจะเป็นการจำลองห้องกรุชั้นที่2และชั้นที่3และโบราณวัตถุจากกรุชั้นที่3ค่ะ
ที่สอง
อยากให้คุณลมแพงมองขึ้นไปข้างบนนิดนึง
อ๋อนั่น
โอ้
นะคะนี่คือฝ้าเพดานของกรุชั้นที่2ขนาดเท่าจริง
ค่ะ
ค่ะ
เท่ากับเป็นพื้นของกรุชั้นที่ 1ช่องที่เราเห็นเนี่ยค่ะนี่คือช่องที่ผู้ร้ายโรยตัวลงมา
อืม โอ้
เนี่ยค่ะไม่ใช่ช่องเล็กๆนะช่องใหญ่เลยค่ะแต่ว่าเรากลบเพราะว่าเรากลัวนักท่องเที่ยวตกแต่เป็นช่อง
อืม
อ๋อ
ใหญ่ๆเลยดังนั้นถ้าเมื่อไหร่เราเอาผนังที่เราขยายออกไปทั้ง4ด้านน่ะมาประกบ
อือหือ
นี่คือกรุชั้นที่2ค่ะทีนี้ก็จะมีชิ้นหนึ่งนะคะชิ้นนี้เป็นไฮไลท์เหมือนกัน ต้องบอกก่อนว่าแต่เดิมเนี่ยเราสันนิษฐานว่าเป็นแกนดินแล้วหุ้มด้วยทองคำทั้งองค์ดังนั้นส่วนที่มีลายเนี่ยคือของเดิม
ค่ะ
ส่วนที่เห็นใสๆทองใสๆนี่คือทองคำแท้นะคะแต่เป็นทองคำเปลวอันนี้เราทำขึ้นมาใหม่
อืม
ค่ะ
โดยกองสถาปัตย์เนี่ยทำในส่วนของตัวโครงสร้างแล้วก็ทางช่างเนี่ยมาลงรักปิดทองให้
อ๋
นะคะ
อืม
อ
ตรงนี้ก็คือต้นแบบในการก่อสร้างในสมัยอยุธยามักจะเจอแบบนี้ค่ะแทบจะทุกที่ก็เก๋ๆก็โมเดลอะค่ะทีนี้ประเด็นที่เราต้องคุยกันก็คือว่าผู้ร้ายพอโรยตัวลงมาปุ๊บเนี่ยเขาทำลายชิ้นนี้
ผู้ร้ายโรยตัวลงมา
ใช่ค่ะแล้วก็ปรากฏว่า
แล้วก็แบบมาเจอพอดี
มาเจอ
ก็เลย
ค่ะ
เขาก็เลยทำลายให้มันพังเราก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแกนดินเพราะว่าทำลายพังง่ายและที่สำคัญคือเราไม่สามารถ ยึดของกลางได้มาทั้งหมดได้เท่าที่เห็นก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้รู้อะค่ะว่านอกจากเครื่องทองแล้วเนี่ยยังมีตรงกลางที่เป็นปรางจำลองอยู่
คิดว่าพอเขามาแล้วเขาเจอเขาเห็นทองเขาคงดึงไปก่อนดึงส่งไปก่อน
ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราใช้คำว่า
หรือเปล่า
สันนิษฐาน
เอาสันนิษฐานเพราะว่าถ้าเป็นเราเราจะเอาขาลงเวลาที่โรยตัวลงมาเอาขาลงพอขาลงพอติดปุ๊บแล้วเราไม่รู้ว่าไอ้
ใช่
ก็ต้องเตะเลย
ข้างล่างคืออะไรเราก็เตะเลยใช่ไหมคะเหมือนกับอะไรมาแตะเราหน่อยเราสะดุ้งเราก็ขยับนะคะนั่นแหละอาจจะทำให้พังได้
ก็คือแต่ อ๋
อ๋อ
ค่ะ
อ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้รู้อะค่ะว่านอกจากเครื่องทองแล้วเนี่ยยังมีตรงกลางที่เป็นปรางจำลองอยู่ข้างล่างคือกรมศิลปากรเองก็ตั้งสมมติฐานว่าในเมื่อมีชั้นที่1ชั้นที่2แล้วยังไม่ถึงพื้นดินจะมีกรุชั้นที่3อีกไหมก็เลยจัดการเปิดเองเลยค่ะเจาะเองเลยแล้วก็มา
โมเดล ค่ะ เจาะ
อ๋อ
เจอกรุชั้นที่3ซึ่งสูงประมาณ 1.20 เมตรแต่ความพิเศษคือกรุชั้นนี้เขาทำเป็นลักษณะเหมือนกล่องซ้อนกัน2ชั้น
อืม
ชั้นในก็คือ80คูณ80ประดิษฐานครอบที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ช่องว่างระหว่าง80กับ 1.40 เมตรเนี่ยก็คือจุดที่ประดิษฐานเครื่องอุทิศเครื่องพุทธบูชา
อ๋
ดังนั้น 3
อ๋อ
อ
ตู้ในห้องนี้ก็จะเป็นในส่วนของกรุชั้นที่3 นะคะเราลองมาดูของสำคัญกันก่อนค่ะ
ค่ะ
นี่เลยที่เป็นชั้นครอบ
ค่ะ ใช่ค่ะครอบแต่ละชั้นเนี่ยเป็นการอธิบายวัสดุจากหยาบไปหาละเอียด
อื
นะคะ เพราะว่า
จากของมีค่าน้อยไปสู่ของที่มีค่า
ใช่ค่ะ
งานที่สุด
สูง
ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับหลักธรรมทางศาสนาก็คือยิ่งห่างไกลศาสนายิ่งจิตใจยิ่งหยาบออกไปหยาบออกไป
อ๋อ
อ๋อ
ชั้นนอกสุดเนี่ยดูง่ายค่ะเพราะว่าสนิมแดงนี่คือเหล็ก
หยาบสุด อืม
เหล็ก
วัสดุอันนี้
ชิน
พูดกันบ่อยมากเลยนี่คือชินค่ะ
ชิน
ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นสำริด
ดิ
นะคะ
เขียว
อันนี้สนิมสีดำค่ะ เงิน
เงินค่ะ
อืมในสุด
ค่ะ ยังค่ะในสุดยังค่ะยังไม่จบค่ะ
ยัง นี้
เพราะว่าอันนี้แค่สีใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่นี่
ค่ะ
นี่ค่ะชั้นที่5เป็น
คือ
เป็น
ทองคำ
เราจะใกล้ชิดศาสนาถึงไหน
ใช่
จะเป็นทองคำไหม
นี่คือมองตัวเองอยู่ฉันอยู่ชั้นไหนเนี่ย
ประเด็นที่น่าสนใจคือชั้น5เนี่ยค่ะตัวฐานแกนเจดีย์เนี่ยเมื่อถอดออกจากกันแล้วเนี่ยเราพบเนี่ยค่ะเป็นลักษณะพระพุทธรูป3องค์แผ่นลานทองแล้วก็เจดีย์องค์นี้
นึกถึงพระอริยบุคคลได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างหยาบๆนี่ก็คือเป็นคนธรรมดา
ใช่
อ่า
แล้วพอมาเป็นชินเนี่ยก็คือเป็นพระโสดาบันหรือเปล่า
อ่า
ก็มีความเป็นไปได้ใช่ค่ะ
อนาคามีหรือเปล่า แล้วมาสู่อรหันต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็
ม
เราสันนิษฐานได้
ได้ได้
ค่ะแล้วก็ชิ้นเนี้ยยังมีตลับอยู่ด้านในอีกแต่เราไม่พบพระบรมสารีริกธาตุยังมีโบราณวัตถุประเภทเครื่องพุทธบูชาทั้งสองตู้ทั้งตู้ที่
อืม
ค่ะ
จัดแสดงทองแล้วก็ตู้ที่จัดแสดงเงิน
เงิน
เมื่อกี้เราค้างคาใจกันเรื่องช้อนเงิน
เหมือน
ใช่ช้อนเงินช้อน
นี่ค่ะช้อนเงิน
ข้างขวาจะเป็นทองข้างซ้าย
ใช่ค่ะ
ทอง
จะเป็นเงินนี่แหละช้อนที่แบบว่าใช้ตักพระบรมสารีริกธาตุหรือเปล่า
สารีริกธาตุ
ค่ะตอนเราทำทะเบียนน่ะเราเจอเต้าปูนอยู่ชิ้นหนึ่งค่ะ
อ๋อเหรอ
เต้าปูนเนี่ยปรากฏว่าเต้าปูนชิ้นเนี้ยเราเห็นเลยว่าปูนข้างในมีเราก็เลยเอียงมาให้นักท่องเที่ยวได้ดูว่าปูนกินหมากในสมัยยานะสีขาว
โอ้
อืมขาวเหรอคะ
ค่ะสีขาวเลยค่ะเราก็เลยมาสงสัยไงคะว่า
แล้วไปทำปฏิกิริยายังไง
เอ๊ะแล้วทำไมปัจจุบันเราเห็นเป็นปูนกินหมากสี
เป็น
สีแดง
แดง เราก็เลยไปศึกษาพื้นที่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเขาเอาขมิ้นผสมปูนกินหมากค่ะแล้วมันเกิดปฏิกิริยาเคมี
ค่ะ ทำให้เป็นสีแบบ
จากเหลืองอมส้มกลายเป็นชมพูอมแดง
อ๋
โอ
ก็เลย้
อ
นี่
เป็นที่มาของสุภาษิตไงคะอะไรที่ไม่ถูกกันเนี่ยเหมือนขมิ้นกับปูน
อ๋อ
อ๋อ
นี่เป็นอะไรที่ได้จากโบราณวัตถุ
ขมิ้นกับปูน
ตอบคำถามทุกอย่างนะคะเป็นวิวัฒนาการมาสู่ปัจจุบันเล่ยเนาะ
ใช เพราะว่าหลายๆอย่างที่มันเป็นคำพูดหรือว่าสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยก็คือเกิดจากของโบราณนะคะก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้น
อืม